สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้แตงพามาชมนะคะ พี่ใหญ่จาก Ford ของเรานะคะ รุ่นฮอตรุ่นฮิตเลยนะคะ เป็นที่ใฝ่ฝันของหนุ่มๆหลายๆท่านเลยนะคะ นั่นก็คือรุ่น Raptor นั่นเองค่ะ เราจะมีให้เลือกนะคะ เครื่อง สองพัน แล้วก็เครื่อง สามพัน วี หก เบนซินนะคะ แต่วันนี้ค่ะแตงพาชมนะคะ เครื่อง สองพัน ดีเซลนะคะ ตัวนี้นะคะแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ ค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็สีดำดุๆแบบนี้ค่ะ ก็เป็นสีฮิตอันดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเงินนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีส้มตัวนี้ก็เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเช่นกันค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยู่เดี๋ยวชมคลิปนี้ได้เลยค่ะเพราะว่าแตงจะพาชมนะคะ รอบๆคันเลยค่ะสำหรับดีไซน์ของเขานะคะ ว่าคุ้มค่าแก่การซื้อหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ดีไซน์ของเขาค่ะ ตัวกระจังหน้าค่ะ สไตล์ Raptor นะคะ สลัก F O R D สีดำด้านนะคะ เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกล้องมองรอบคันนะคะ จะอยู่ตรงประจำจุดตรงกลางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะนะเป็น reference ให้ลูกค้า Ranger หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ชอบดีไซน์กระจังหน้าของเจ้า Raptor นะคะ นี่ค่ะ นี่คือของแท้เลยนะคะ ตัวไฟหน้าค่ะ Matrix แอล อี ดี ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นชุดกันชน Raptor ของเขานะ จะเป็นแบบฉบับของ Raptor เท่านั้นนะคะ รุ่นอื่นนะคะจะไม่มีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ มีให้ที่ด้านหน้านะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เพราะว่า Raptor ของเรานะคันก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ต้องมีเซ็นเซอร์ช่วยนะคะ ถึงจะมั่นใจค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็มีนะคะไม่ต้องกลัวเฉี่ยวชนแน่นอนนะคะ จะมีสัญญาณเตือนนะคะพร้อมกับตัวกล้องมองรอบคันนะคะ ค่อนข้าง safety มากๆค่ะสำหรับ Raptor นะคะ ถึงแม้จะเป็นสไตล์ออฟโรดนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ออปชั่นความปลอดภัยของเขาครบนะคะทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีกั๊กเลยนะคะ นี่ค่ะดีไซน์ของเขานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็จะมีเป็นสกู๊ปหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ จะเป็นสกู๊ปทรงเล็กนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ พร้อมรูระบายอากาศนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อค่ะ สไตล์ Raptor นี่ค่ะ นี่แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะคะ สีดำด้านค่ะ ลาย Kevlar นิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ และในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะคะอ่าหน้ายางของเขานะคะจะเป็น ที สองแปดห้า ค่ะ ทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ นี่ค่ะดุมล้อนะคะ เป็นโลโก้ Ford แบบนี้เลยนะคะ สีเงินนะคะ แล้วก็ตัวอักษรเขาสีดำแบบนี้ค่ะ เป็นพิเศษเฉพาะ Raptor เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของบันไดข้างค่ะ แบบฉบับของ Raptor เท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ จะมีความเป็นแบบ สำหรับลุยออฟโรดจริงๆค่ะลูกค้า มีความสักๆนะคะ อ่าถ้ากางเกงไปเฉียวๆนี่อาจจะขาดได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาสำหรับออฟโรดจริงๆค่ะไม่งั้นบันไดนะจะมีรอยเยอะค่ะ ดีไซน์ของเขาก็คือจะใช้สำหรับลุยป่าเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องห่วงว่าจะมีริ้วรอยนะคะ อ่าอันนี้ค่อนข้างดีเลยค่ะ นะคะสำหรับของเจ้า Raptor นะถึงจะเป็นรถสไตล์ออฟโรดค่ะแน่นอนค่ะอย่างที่แตงบอกก็คือดีไซน์ความหรูหราเขาก็ไม่ทิ้งนะคะออปชั่นเขาค่ะให้มาเต็มนะคะตัวนี้มี smart key นะคะ สามารถเปิดรถได้นะคะ โดยไม่ต้องกดสัญญาณกุญแจนะคะ เพียงมีกุญแจอยู่ที่ตัวก็เปิดรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวแตงพาชมด้านในกันก่อนนะคะ นี่ค่ะดีไซน์ของเขาค่ะ จะเป็นหนังนะคะ ผสมหนังสังเคราะห์แบบฉบับเฉพาะ Raptor นะคะ จะมีความกำมะหยี่กำมะหยี่นะคะ เหมือนหนังกลับนิดนึงค่ะ สีเบาะของเขานะคะจะเป็นสีส้มแดงตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บด้ายสีแดงค่ะเบาะคนขับแล้วค่ะแล้วก็คนนั่งข้างนะปรับได้สิบทิศทางไปเลยนะคะ ดีไซน์คอนโซลหน้าของเขานะคะ ก็จะมีเป็นสีส้มแดงนะคะ นี่ค่ะ ตัดอย่างนี้ทั้งคันเลยนะคะ ให้รู้เลยนะคะว่าเป็นดีไซน์ของ Raptor เท่านั้นค่ะ พร้อมระบบถอยจอดอัตโนมัติค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ด้านหลังนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมฝั่งคนขับกันนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ดีไซน์เบาะค่ะ ได้เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วตรงกลางนะคะ คั่นกลางให้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนของระบบนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ มี Blind Spot Radar นะคะ สามารถจับตัวรถนะคะ เวลาถอยจอดต่างๆนะคะ เพราะว่ารถคันใหญ่นะคะ ต้องค่อนข้าง safety เนอะนี่ค่ะ liner ติดมาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าท่านใดไม่ค่อยได้ใช้งานตัวกระบะท้ายนะคะ ก็สามารถติดตั้ง roller shutter เพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องคอยทำความสะอาด liner บ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้เก็บของได้ค่ะ ล็อกแน่นหนาแน่นอนไม่ต้องกลัวของหายเลย แล้วก็นี่ค่ะกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ มีมีห่วงสำหรับลากจูงนะคะ สามารถลากของหนักๆได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ลากเรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ทำมาอเนกประสงค์เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปใช้ลุยนะคะ นี่ค่ะดีไซน์สติ๊กเกอร์นะคะคำว่า Raptor ใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ แน่ นี่ค่ะเดี๋ยวแตงพาชมนะคะ ตรงส่วนของคนขับเลยค่ะ อ่าเป็นกดปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วก็ดีไซน์พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบฉบับ Raptor เช่นกันค่ะ จะเย็บด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะจะ mark ไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้รู้นะคะ เวลาที่วิ่งไปความเร็วมากๆค่ะ ว่าพวงมาลัยเราตรงหรือเปล่านะคะ อันนี้ option นี้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ระบบ Cruise Control Stop and Go มีมาให้พร้อมที่พวงมาลัยใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ อ่าสำหรับ Raptor ก็จะมีเป็น scuff plate มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ พาชมออปชั่นของเจ้า Raptor กันเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับพาทัวร์รอบคันนะคะถึงดีไซน์หล่อๆของเขานะคะ อดใจไหวไหมเอ่ย ถ้าอดใจไม่ไหวนะคะ อย่าลืมทักแตงมาด่วนเลยค่ะ ที่ คิว อาร์ code นี้ค่ะ หรือว่าโทรด่วนที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะยังไม่ได้กดติดตามแตงลืมกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย